ชาวบ้านผวาพบโดรนบินท้องฟ้าหลายลำช่วง สองถึงสาม วันเขตพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา ช่วงคืนที่ผ่านมาชาวบ้านได้ยกมือถือถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานพบโดรนบินอยู่บนท้องฟ้าถึง ห้า ลำมาเป็นพักๆสามวันแล้วแต่คลิปถ่ายได้เพียงเล็กน้อยไม่ค่อยชัดเนื่องจากบินมาไกลและอยู่สูงรวมทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่พบโดรนนั้นอยู่ในหมู่เก้าตำบลลาดงาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งชาวบ้าน เห็นมาถึง สาม วันแล้วแต่ช่วงคืนที่ผ่านมาบินมาทั้งหมด ห้า ลำแต่ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายเห็นชัดได้เนื่องจากสูงมากรวมทั้งพื้นที่ต่างๆนั้นเป็นชุมชนของชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจะบินไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็หายไปเลยซึ่งชาวบ้านหลายคนบางคนก็ยังกังวลว่าจะเป็นโดรนของกัมพูชาที่ส่งมาและอาจจะมีคนบังคับโดรนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงดังกล่าวซึ่งเป็นไส้ศึกของชาวกัมพูชาแต่ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนเนื่องจากขณะนี้ชาวบ้านก็จะกำลังติดตามว่าคืนนี้จะมีมาอีกหรือไม่หากมีมาก็จะถ่ายคลิปและแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้ทราบได้ทันท่วงที
ที่เราเราเจอช่วง
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งเริ่มบินแล้วค่ะ
เห็นเห็นกี่ลำ
วันนี้ เมื่อวานเหรอคะ เมื่อวานบิน ห้า ลำค่ะ
อืม
บินมากี่วัน
สาม วันค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นกี่ลำ
ก่อน วันแรกบิน สอง ลำค่ะ วันที่ สอง บิน สาม ลำ
อืม
วัน เมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ สาม ที่บิน แต่เมื่อคืนจะมาเยอะ มา ห้า ลำ
แล้วปกติมีบินไหม
อืม แต่ถ้าส่วนมากเขาจะบอกว่ามันเป็นของประมง
อืม
แต่หนูก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่า ไม่รู้ว่าเป็นของประมงหรือเปล่า
เพราะมันมาเยอะเกิน
ใช่ค่ะ เมื่อคืนมาเยอะเกิน
ไฟสีอะไร
มีสีแดง สีขาวก็มีค่ะ มันจะเป็นไฟกระพริบ
แล้วเราแจ้ง
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน ก็เมื่อ เพิ่งแจ้งไปเมื่อคืน
แล้วเขาก็ให้มีดำเนินการแทนอะไร
แล้วเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาจะไปถามทางที่ อบต. ตรวจสอบดูว่าเป็นโดรนของใคร อะไรยังไง อย่างงี้ค่ะ
มาติดติดกันเลย
ใช่ค่ะ
อืมต้องอะไร
ก็ กัง ก็ถามว่ากังวลไหม ก็กังวล ก็เหมือนว่ามันเป็นของอะไร หน่วยงานไหน อะไรยังไง เพราะเขาสั่งห้ามบินไม่ใช่เหรอคะแต่ก็ยังมีบินอยู่
อืม
ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่ามันคือจากหน่วยงานของอะไร ค่ะ
แต่ยังไม่มีหน่วยงาน
ไม่มีค่ะ
คิดว่ามันยังจะมาอยู่
ไม่แน่ใจค่ะ แต่คืนนี้ก็คงน่าจะ
เพราะมาติดติดกันเลย
ใช่ค่ะ สาม วันติดเลย
แล้วชาวบ้านทางนี้พูดอะไร
ถ้าส่วนมากคนแถวนี้เขาก็เย็นเขาก็เข้าบ้าน แต่พวกหนูคือตอนเย็นบางทีพวกหนูก็นั่งเล่นสังสรรค์กัน อย่างเงี้ย ก็จะมีเห็น ค่ะ
เห็นบอกส่งคลิป
อะไรนะคะ
ส่งคลิปให้ใครดู
ส่งคลิป คลิปลง TikTok ค่ะ ลง Social ปกติ
อืม
ค่ะ แต่ก็เหมือนว่าเพื่อนก็มาคอมเมนต์เฮฮาปกติว่ามันคืออะไร อะไรยังไง ก็มีคนถามค่ะ
แต่ก็กลัวแต่
ใช่ค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ตอบว่า เออ มันคือโดรนอะไรยังไง เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากที่ไหน แต่แค่อยากรู้ว่ามันบินเยอะผิดปกติ
เพราะว่า
คือเมื่อคืนมันบินเยอะจัด
เพราะอยุธยาเราเป็นแหล่งเศรษฐกิจ
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
ครับ ครับพอดีเมื่อ เช้ามนุนาแล้วก็มีชาวบ้านตรงนี้แหละเขาก็วิ่งมาแจ้งผมนะแต่ผมผมก็เราก็ระแวงอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับเราก็ไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วแล้วก็เราก็กลัวอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มาดูแล้วก็มาดูที่เขาถ่ายคลิปไว้ แล้วก็มาสอบถามชาวบ้านหลายๆบ้านเขาก็เห็นกันเยอะอยู่ครับ
ครับอืม แล้วกังวลอะไรเพราะว่าเคยมีแล้วมี
ก็กังวลนี่ เพราะไอ้ที่ที่เขาว่า แอล ศูนย์สาม มันยิงถึงใช่ไหมล่ะ
อืม
เราก็กลัวไม่รู้ว่าเขามาปักหมุดอะไรไว้หรือเปล่า นะฮะเราก็กังวลเช่นกัน
เพราะที่นี่ก็มีศูนย์ราชการหลาย
ใช่ใช่ครับแล้วจังหวัดอยุธยาเราก็มี อ่าค่ายทหารด้วยใช่ไหมล่ะเราก็กังวลแล้วเมื่อวานก็ยังมีข่าวว่าจับกันที่ลพบุรีด้วยอะไรนั่นแหละเราก็กังวล
อืม ครับ
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะออกไปทั่ว เพราะมันมี อย่างสมมติว่าชาวบ้านคงไม่มีใครกล้าบินหรอกโดรนอ่ะเพราะเขาประกาศห้ามอยู่อย่างเงี้ย แล้วมาบินกลางคืนอ่ะมันไม่คงไม่หวังดีแน่ๆ นะครับ
แล้วบินครั้งเนี้ย ในคนในยามน่าจะมีหลายครับ กัมพูชา
ใช่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีเพราะคนงานที่เขามาทำงานเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนงานจริงๆหรือเปล่าหรืออาจจะพอมาเป็นคนงานมาเป็นสายลับหรืออะไรแบบเนี้ยประเภทเนี้ยผมว่ามันมีทั่วแน่
อืม อืม มันน่าจะขึ้นบินอยู่แถวนี้
ใช่ก็คิดว่ามันน่าจะบินไม่ไกลนะครับแล้วเมื่อคืนที่ว่าบินมาเป็นฝูงอย่างเงี้ย มันก็กังวลนะครับเราก็กังวลเพราะ เขาอาจจะมาปักหมุดไว้แล้วถ้าเกิดเขาโจมตีพึ่มขึ้นมาทั้งทั้งทั่วเลยอย่างเงี้ยแล้วรัฐบาลจะแก้ไขยังไง
อย่างนี้
ที่ เมื่อคืนเห็นได้ข่าวว่าเห็นเห็นโดรนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม โดรนแล้วก็สงสัยตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นโดรนอะไรทำไมเขาบินหรือว่าเป็นของประเทศไทยหรือว่าเป็นของ
เห็น
เขาเรียกอะไรนะที่กรมประมงที่ว่ามา
อืม
ตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็นั่งดูกันเฉยๆนะแต่เราไม่ได้ทำอะไรเราก็เลยนั่งดูกันนั่งกินเหล้ากันอย่างเงี้ยครับแต่ก็
เรา เห็นเราคิดว่าเป็นของประมง
ใช่ครับผม
แต่ช่วงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับของประมงแต่แต่ถ้า มีใช่ของประมงหรือว่ายังไงหน่วยงานไหนก็เดี๋ยวให้เขาค่อยตอบมานะครับพี่เห็นเมื่อกี้คืนแล้วครับเนี่ย
นี่เป็นคืนที่สามแล้วล่ะครับ
คืนที่สามเห็นเห็นที่กี่ลำครับ
ครับผม คืนแรกนี่ผมที่ผมสังเกตดูเนี่ยผมเห็นลำเดียวที่แบบชัดเจนมากครับแล้วเพราะมันบินต่ำ ผมก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยทำไมโดรนมาจากไหนมันบินต่ำจังครับ
อืม
คราวนี้เราก็เราก็ปล่อยเขาก็มันก็บินไปตามต้นไม้ตามพุ่มไม้
แล้ว
ไปตามคลองครับครับผมเหมือนก็มาตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อคืนนี้เห็นหลายลำใช่ไหม
เมื่อเมื่อคืนนี้เท่าไหร่นะพี่แอมห้าได้ไหม ห้าลำ คืนที่สองอ่ะสามลำ
คืนที่สองสามลำเมื่อคืนนี้สี่ห้าลำ
ครับ ครับผม
นะครับอันนี้ทุ่งนี้เขาเรียกทุ่งวัดเกาะลาดงา
ปลายปลายปลายคลองวัดเกาะลาดงาครับ
กองละเกาะละงาหมู่เก้าใช่ป่ะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็อันนี้นะครับผู้ที่เห็นโดรนนะครับมาสองสามคืนแล้วนะครับก็ชื่ออะไรครับโทษ
ครับผม ผมปัญญาเมฆขุนทศครับ
ปัญญาเมฆขุนทศนะครับเป็นชาวบ้านที่อยู่ในทุ่งวัดเกาะลัดงานี้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็มีโดรนมาบินอยู่แถวนี้จริงๆนะครับก็ทางพี่เขาก็ยืนยันนะครับเห็นมาสองคืนสามคืนแล้วนะครับก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีโดรนหน่วยงานไหนที่มาบินก็ขอให้ประชาสัมพันธ์มาให้ทราบด้วยนะครับเพราะช่วงนี้พี่น้องชาวนาเอ่อพี่น้องประชาชนก็หวาดระแวงกันอยู่นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับครับครับ เพราะว่าเราเห็นกันหลายคนด้วยครับพี่
อืมครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ส่วนก่อนหน้านั้นได้มีการแจ้งยังผู้ใหญ่บ้านไปแล้วเกรงว่าจะเป็นภัยกับทางบ้านเมืองและประชาชนของคนไทยที่อยู่ในพื้นที่นี้เนื่องจากอยุธยายังมีแหล่งที่สำคัญของราชการอีกเป็นจำนวนมากและ นอกจากนี้ช่วงหัวค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาก็จะเห็นโดรนขึ้นบริเวณหลังวัดใหญ่ชัยมงคลเช่นเดียวกันแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบแต่โดรนดังกล่าวได้หายไปถึงไม่สามารถตรวจสอบได้ นางสาวนงนุช หีนพลชุมเป็นคนถ่ายคลิปซึ่งเป็นชาวบ้านอยู่ในตำบลลาดงาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถ่ายไว้เมื่อคืนนี้ชาวบ้านหลายคนบอกว่าซึ่งเป็นบริเวณที่เจอโดรนนั้นเป็นพื้นที่โล่งและเป็นที่ทุ่งนารวมทั้งมีประชาชนชาวบ้านอยู่เป็นจำนวนมากแต่ก็อยากให้หน่วยงานเข้าตรวจสอบเนื่องจากบริเวณดังกล่าวนี้ซึ่งมีทางการไม่ให้มีการนำโดรนขึ้นท้องฟ้าแต่พบว่าขณะนี้ยังมีโดรนที่ขึ้นอยู่ด้านบน
ห้าลำเลยเหรอ อยู่ตรงไหน
สองถึงสาม วันแล้วและช่วงคืนจะมีถึงห้าลำที่ผ่านมาไม่ทราบว่าคืนนี้จะขึ้นอีกหรือไม่นายทิติวัฒน์กลีบมาลัยซึ่งเป็นตัวแทนของชาวนาเกษตรกรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้บอกว่าหลังจากชาวบ้านซึ่งโทรศัพท์มาแจ้งตนจริงได้เดินทางไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่พบว่ามีการถ่ายคลิปไว้จริงแต่อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเนื่องจากโดรนดังกล่าวนั้นไม่ทราบว่าเป็นของใครและเกรงว่าจะไปขอข้าศึกของกัมพูชา และอาจจะมีข้าศึกอยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากบริเวณอำเภอเสนานั้นยังมีแรงงานเขมรทำงานอยู่กันเป็นจำนวนมากส่วนคุณยายได้เป็นชาวบ้านอยู่บริเวณดังกล่าวใกล้เคียงได้บอกว่าหลายคนก็เห็นเช่นเดียวกันและตนก็ตกใจบินไปบินมาอยู่บริเวณท้องฟ้าในช่วงมืดประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาจากตนนั้นได้ลุกออกมาเข้าห้องน้ำและเห็นบินอยู่ด้านบนตนก็ตกใจเช่นเดียวกันตอนแรกคิดว่าเป็นชาวนามาขึ้นโดรนหว่านปุ๋ยเพราะเคยมีแต่หลังจากนั้นทางการห้ามบินโดรนในช่วงนี้หากใครบินถือว่าผิดกฎหมายแต่ก็ยังมีโดรนไม่ทราบของใครบินขึ้นอยู่บนท้องฟ้าหลายคนจึงกังวล แต่มาครั้งนี้มาเจออีกก็ไม่รู้ว่าเป็นโดรนของใครและมาหลายลำเช่นเดียวกันส่วนชาวบ้านอีกคนซึ่งอยู่กลางนาซึ่งได้เดินทางไปสุ่มถามบอกว่าเห็นเหมือนกันที่ขึ้นอยู่บนท้องฟ้าเนื่องจากเป็นโดรนของใครก็ไม่
ป้าป้าเห็นอยู่ขึ้นแถวแถวไหน
นี่ไงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นขึ้นตรงเนี้ย
แถวแถวตรงนี้ตรงนี้ก็ไปแถวนี้ก็เป็นวัดอะดิ
นั่นแหละขึ้นทางเนี้ยเห็นทุกคืนน่ะ
เห็นมาหลายคืนยังครับ
โอ้หลายคืนแล้ว
หลายคืนแล้ว ขึ้นและเห็นหลายหลายลำไหม
ไม่รู้มันเห็นทีก็วนไปวนมาแล้วก็ไม่รู้กี่ลำ
ขึ้นเรื่อยๆ
แต่เห็นทุกคืนน่ะ
เห็นทุกคืน
แล้วมันก็จะไปทางนี้ ไปนี่ทีก็กลับมาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็
วนอยู่แถวนี้เนี่ย
อ่า
เออเขาก็เมื่อคืนเขาก็เห็นกันตรงนู้นก็เห็นกันเยอะเขาก็ยังสงสัยเมื่อคืนว่าสี่ห้าลำ
อ่า
มาประดาหน้ามาเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้กี่ลำแต่เห็นประจำ
ขึ้นมาหลายคืนแล้ว
หลายคืนน่ะ อ่าเออ
สี่ห้าคืนแล้วด้วย
ออกมาเข้าห้องน้ำตอน สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มเนี่ยก็จะเห็นวนอยู่แถวเนี้ย
อืมนะฮะก็ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรสงสัยนะครับ ครับครับป้าครับครับ
ขณะเดียวกันทางพลตำรวจตรีนฤนาถพุทไธสงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งได้ทราบข่าวก็มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกพื้นที่คอยสอดส่องดูโดรนที่โผล่มาว่าเป็นของใครและให้ตรวจสอบในการมาของโดรนดังกล่าวว่าขึ้นมาจากไหนหากพบเห็นให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่โดยด่วน
มันมืดเลย
แถมเนี่ยแล้วไปรูปนี้